จะเกิดอะไรขึ้นหากคนร้ายใช้เวลาวางแผนก่อเหตุนานแรมปี เคสนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ช็อกโลกเลย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นอร์เวย์ นะครับเมื่อปี 2011 เหตุการณ์นี้ใช้คำว่าวันมหาวิปโยคเลยครับ เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวเท่านั้นมีคนเสียชีวิตไป 77 คน จากการก่อเหตุเพียงครั้งเดียวโดยผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้ครับรายการ APE Talk จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น และปัญหามันอยู่ตรงไหน แรงจูงใจของผู้ก่อเหตุคืออะไร และสำคัญที่สุดเลย หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับบ้านเรา เราจะทำอย่างไร เราได้เรียนรู้อะไรจากเคสนี้บ้าง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับ เหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุคือ Anders Behring Brevik เจ้าเบรวิกเนี่ยเป็น ชายชาวนอร์เวย์ที่มีความคิด สุดโต่งทางด้านการเมืองฝั่งขวาจัด เป็นคนที่มองว่าสังคมนอร์เวย์ตอนนี้อ่อนแอมากๆ ด้วยปัญหาผู้อพยพด้วยเรื่องของสิทธิเสรีภาพของฝ่าย liberal ที่กำลัง เติบโตก้าวหน้าขึ้นมา เขามองว่านี่คือ โรคร้าย นี่คือปัญหาของสังคม เขาต้องการที่จะ เผยแพร่ความคิดของเขา ต้องการที่จะให้สังคมนั้นเป็นไปตามแบบที่เขาต้องการ แต่สิ่งที่เขาทำครับ เขาทำสิ่งนี้ ย้อนกลับไปวันที่ 22 กรกฎาคม 2011 ช่วงบ่ายๆ เวลาบ่าย 33 นาที เบรวิกขับรถ Volkswagen เป็นรถตู้นะครับ เข้าไปที่อาคารรัฐสภาของ นอร์เวย์ กลางกรุงออสโลเลยนะครับ คนพลุกพล่านเลยนะครับ เมืองหลวงนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาประมาณพักหนึ่งจอดรถไว้ จากนั้นเขาลงจากรถและเดินออกไป นะครับ ใช้เวลาจากการเดินตรงนี้ประมาณ 3 นาทีไปจนถึงรถเฟียตสีเงิน แล้วเขาก็ขับรถเฟียตคันนี้ออกไป เวลาผ่านไปราวๆ10 นาทีหลังจากนั้น เวลาตามกล้องวงจรปิดนะครับ คือบ่าย 3:25 นาที Volkswagen คันนั้นครับ กลายเป็นคาร์บอม กลายเป็นรถที่บรรจุ วัตถุระเบิดไว้แล้วก็ระเบิดออกมา มีผู้คนเสียชีวิตทันทีนะจากการระเบิด 8 คน บาดเจ็บเป็นหลายสิบ โอลหม่านครับ นี่คือวิกฤตละ นี่คือใช้คำว่า critical incident นะครับ เป็นปัญหาระดับชาติละนะครับ ข้างรัฐสภา อาคารทำเนียบรัฐบาลโดนระเบิดนะครับ แล้วก็มีคนเสียชีวิตมากมาย นะครับ ตอนนี้วิกฤตเลย ในขณะที่กำลังสับสนโอลหม่านกำลังแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ เจ้าผู้ก่อเหตุเนี่ย เบรวิกเขาก็ได้ขับรถเฟียตสีเงินคันนั้นออกไป เขาขับข้ามเมืองออกไปจนถึงท่าเรือ แล้วก็ลงมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ท่าเรือ ตอนนี้เบรวิกแต่งตัวเป็นตำรวจแล้วครับ พร้อมกับอาวุธปืน เป็นปืนรูเกอร์เป็นปืนขนาด.223 หรือว่า 5.56 นั่นแหละนะครับสามารถทำการยิงได้ระยะกลางใกล้สบายๆนะครับครอบคลุมระยะยิงพอสมควรเลย แล้วก็พกปืนกล็อกด้วยนะครับเป็นกล็อก9 มิลที่ตอบสนองการยิงระยะประชิดได้อย่างดี พกอาวุธไป2กระบอกนะครับหลังจากนั้นเขาก็ ติดต่อกับเจ้าที่ ท่าเรือบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะ เขาจะเข้าไปตรวจสอบเหตุ ซึ่งเกี่ยวพันกับเหตุระเบิดที่ออสโล เจ้าที่ท่าเรือก็เชื่อครับแล้วก็ให้ เบรวิกไปกับเรือเฟอร์รี่หลังจากนั้นเมื่อเรือเฟอร์รี่ได้ขึ้นถึงเกาะโอโทยา ซึ่งขณะนั้นกำลังมีการ เข้าแคมป์ฤดูร้อนของ ค่าย เยาวชนพรรคการเมืองที่เป็นพรรคแรงงานพรรคฝ่ายซ้ายของนอร์เวย์นะครับเป็นขั้วการเมืองตรงข้ามกันกับแนวคิดของเบรวิกนี่คือเป้าหมายของเขาเลยครับนี่คือสิ่งที่เขารอมาทั้งปีเลยครับ เขา ตอนนี้ได้เคลื่อนที่เข้าไป เผชิญหน้ากับเหยื่อแล้วและแน่นอนครับเกิดสิ่งที่น่าเศร้าเกิดขึ้น เวลาประมาณ1ชั่วโมงตรงนั้นคือเวลาที่เขาได้ไล่ล่าชีวิตที่ไม่มีทางสู้ มีชีวิตที่จากไปจากการกระทำของเขาถึง69ราย ปัญหาคืออะไรครับทำไมการตอบสนองไม่มาสักที อันดับแรกเลยครับ หลังจากเกิดการยิงที่เกาะโอโทยา ใช้เวลาไม่ถึง2นาทีครับเกิดการแจ้งเหตุแล้วครับ เกิดการแจ้งไปที่ฮอตไลน์ไปที่ระบบแจ้งเตือนแล้วครับแต่ ระบบฉุกเฉินไม่พร้อม อากาศยานขึ้นไม่ได้ ทีมไม่สามารถพร้อมกับอากาศยานได้ฮอก็บินไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าไม่เคยเตรียมระบบ Hot Alert แบบนี้ไว้ เรือของเจ้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ สตาร์ทไม่ติดนะครับใช้คำว่าเสียฟอร์มมากๆสำหรับตำรวจนอร์เวย์ตอนนั้น กว่าจะขอความช่วยเหลือจากเรือประมงชาวบ้าน ใช้เวลานานมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาร่วมๆชั่วโมงกว่าจะไปถึงเกาะแล้วเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์นั่นคือแกปนั่นคือช่องว่างที่เกิดขึ้น ทำให้เบรวิกมีเวลาในการ ทำในสิ่งที่เขาต้องการ และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงที่เจ้าหน้าที่เข้ามาแล้ว ก็เกิดการจับกุมกันเกิดขึ้น หลังจากนั้นครับก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในช่วงแรก เบรวิกเขาก็ต่อสู้ในทิศทางที่ว่า เป็นวิกลจริต เริ่มจะไปทางโรคจิตละทางป่วยละนะครับเป็นมีอาการทางจิตประสาทอะไรก็ว่าไป แต่ สุดท้ายแล้วนะครับศาลได้พิจารณาว่าในขณะที่เขากระทำทั้งหมดทั้งปวงนั้นนะ ผู้ก่อเหตุมีสติสัมปชัญญะและไตร่ตรองไว้อย่างดีนะครับ สุดท้าย กระบวนการยุติธรรมของนอร์เวย์พิพากษาให้ผู้ก่อเหตุคือเบรวิกคนนี้จำคุก 21 ปี นะครับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับเกิด เสียงแตกเกิดการพูดคุยถกเถียงกันในสังคมนอร์เวย์มากมายว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ประหารเขาเลยทำไมเราไม่จัดการให้เขาหนักกว่านี้ทำไมเราไม่ให้เขาจำคุกตลอดชีวิต นะครับ ก็มีคนที่ เครียดแค้นนะครับครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ให้เหตุผลต่างๆนานา แต่สังคมนอร์เวย์ครับทำประชามติแล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่า เราจะไม่กลับไปใช้วิธีการอันล้าหลัง เรา มีการวิวัฒนาการทางสังคมมาไกลแล้วเราจะไม่ใช้วิธีการป่าเถื่อนแบบนั้น สังคมนอร์เวย์บอกว่าเราจะรักษา เสถียรภาพของสังคมในแบบของเรา เราจะไม่ยอมให้ bad guy ไอ้คนนี้มาทำลาย ความศิวิไลของสังคมเขาเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าตอนนี้เราได้จัดการเขาแล้วเราได้แยกเขาออกจากสังคมแล้ว ถ้าเกิด21ปีผ่านไปเขายังสำนึกไม่ได้ ก็มีมาตรการในการพิจารณาเพิ่มโทษไปได้เรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมนะครับใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร ลองแสดงความเห็นมาได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่ไอ้บ้านี่ทำกับสิ่งที่ผู้ก่อเหตุคนนี้ได้รับนะครับ ถกเถียงกันได้ณตอนนี้นะครับก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าการแสดงออกของ Anders Behring Brevik คนนี้ ไม่ได้สลดเลยนะครับบางทีทำ นาซีซาลูตด้วยทำอะไรต่างๆนานานะครับใช้คำว่าก็สุดโต่งเต็มที่เหมือนกันนะครับก็ลองดูว่า จะครบ21ปีแล้วเขาจะไปยังไงต่อแล้วก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังถ้าถึงวันนั้นนะครับอ่ะ ตอนนี้เราได้เห็นภาพแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงผมจะขอย้อนกลับไปในขั้นตอน pre-attack ของเขานะครับ ต้องบอกว่า ไอ้บ้าเนี่ยวางแผนปราณีตเลยแหละนะครับใช้คำว่างานละเอียด เป็นยังไงมาดูกัน เขาก่อเหตุปี 2011 ใช่ไหมครับกรกฎาคมปี 2011 ผมเชื่อเลยว่าเขามีสิ่งนี้อยู่ในใจมาเนิ่นนานแล้ว แต่ ที่มันปรากฏเป็นหลักฐาน จะเริ่มสังเกตได้ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2010 นะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะสังเกตว่าเขา เริ่มเข้าสนามยิงปืนนะครับซ้อมยิงปืน มีความถี่ในการซ้อมยิงปืนมากขึ้นกว่า ปกติเริ่มเห็น pattern แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเคสอื่นให้ฟังใน EP ต่อๆไปเราจะเห็นเลยครับว่า pattern ตรงนี้ ผู้ก่อเหตุเริ่มซักซ้อมมากกว่าปกติตรงนี้แหละถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ จะเป็นรูปแบบที่พอส่งสัญญาณได้อ่ะหลังจากนั้นครับซ้อมยิงปืนแล้วไงต่อ ไอ้เบรวิกเนี่ย เริ่มที่จะขายทรัพย์สิน เริ่มระดมทุนครับ อะไรที่มีค่านาฬิกานู่นนี่นั่น เริ่มขายแล้วก็เอาตังมาเปิดบริษัทที่ดำเนินกิจการเกี่ยวกับงานเกษตร แล้วก็ซื้อปุ๋ยครับ เริ่มสะสมสิ่งที่เป็นสารตั้งต้นละ ไอตัว precursor ที่จะนำมาทำวัตถุระเบิดเริ่มสะสมละ แล้วก็มีรายงานว่าเขาได้ซื้อปุ๋ยเนี่ยเป็นตันๆเลย ในเดือนพฤษภาคมของปี 2011 ก็คือราวๆ2เดือนก่อนเกิดเหตุนะครับพบว่า เขาสะสมปุ๋ยไปแล้วกว่า6ตัน ผิดปกติแล้วนะครับ นี่คือไม่ธรรมดาละ ยังไงต่อในเดือนมิถุนา 2011 ก็คือลบ1เดือนก่อนก่อเหตุเนี่ยเขาเริ่มย้ายที่อยู่ละจากที่อยู่ในออสโลไปอยู่ที่ฟาร์มที่ชานเมือง นะครับเริ่มประกอบของละช่วงเดือนกรกฎา เข้าสู่เดือนที่ก่อเหตุ ราวๆกลางเดือนเขาซื้อรถ แล้วก็นำมาติดตั้งสิ่งที่เขาต้องการ ก่อนก่อเหตุ1วันเขาเอา เฟียตสีเงินไปจอดไว้ในจุดที่เขาเตรียมจะก่อเหตุเรียบร้อย นี่คือเวลาที่เขาวางแผนครับใช้คำว่าวางแผนอย่างประณีตข้ามปี มีการซักซ้อมมีการ survey มีการสะสมทรัพยากรในการก่อเหตุใช้คำว่าโคตรตั้งใจอ่ะและอย่างที่บอกครับ แรงจูงใจของเขาคือ การที่อยากจะเผยแพร่แนวคิดอนุรักษ์นิยมขวาจัดในแบบที่ตัวเองเชื่อ เขาได้เขียน แถลงการในการก่อเหตุครั้งนี้กว่า 2,500 หน้าแล้วก็เผยแพร่ในวันเดียวกับวันที่เขาก่อเหตุด้วย เนื้อหามีการเชิญชวนให้คนใช้เหตุการณ์แบบที่เขาได้ทำไป เป็นแรงจูงใจต่อให้กับ Sleeper Cell หรือ Ghost Cell คือคนที่มีแนวคิดเหมือนกันแต่ยังแอบๆซ่อนๆอยู่ในสังคมได้ ก่อเหตุตามเขาอารมณ์เหมือนว่าจะกลายเป็นผู้นำในแนวคิดนี้แล้วก็มาสร้างเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตามเขาไปอีกนั่นก็คือสิ่งที่เขาต้องการอันตรายเป็นผู้ชายที่อันตรายสุดๆเลยเหตุการณ์ครั้งนี้บอกอะไรเรา อันดับแรกเลยเราจะเห็นนะครับแพทเทิร์นจะเห็นเลยนะครับว่าเขามีการระดมทุนนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือหนึ่งข้อสังเกตนะครับเพื่อนบ้านเอ่ยอะไรเอ่ย ในฐานะพี่น้องประชาชนที่ชมคลิปนี้อยู่หากเห็นพฤติกรรมแบบนี้คนที่เริ่มขายของส่วนตัวออกไปเยอะแล้วก็ระดมทุนแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบเนี้ยแสดงว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรแบบแปลกๆแล้วถ้าเกิดมันไม่มีอะไรที่สมเหตุสมผลนี่คือสิ่งที่ต้องเฝ้าจับตามองและเป็น อะไรที่มองข้ามไม่ได้ ประเด็นที่2ที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของการจัดเตรียมทรัพยากร เพื่อที่จะนำมาเป็น ของในการก่อเหตุเคสนี้ครับเราเห็นเลยว่ากับกิจการการเกษตรอยู่ เจ้าหนึ่งเนี่ยที่ซื้อของเข้ามาเยอะแล้วก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะได้ใช้สิ่งนั้นจริงๆตรงนี้คือสิ่งที่ผิดสังเกตใครที่เห็นอะไรแบบนี้นะครับนี่คือความผิดสังเกตอีกรูปแบบหนึ่งสามารถที่จะแจ้งเจ้าที่ไปตรวจสอบได้นะครับ ประการที่3เราจะเห็นเลยว่า ก่อนที่เขาจะก่อเหตุมีการเตรียมการ มีการซักซ้อมมีการเซอร์เวย์นะครับเพราะฉะนั้นความถี่ในการซ้อมที่มากขึ้นหรือการไปเวียนดูสถานที่เกิดเหตุที่บ่อยขึ้นตรงนี้หากสังเกตได้อาจจะเป็นการจับแพทเทิร์นจับรูปแบบของการก่อเหตุได้เช่นกัน ใครที่เห็นอะไรแบบนี้ที่มันผิดปกติ ขึ้นมานะครับใครที่เข้าไปซ้อมยิงปืนเป็นประจำจากที่ไม่เคยซ้อมเลยใครที่เวียนดูสถานที่ที่เป็นสถานที่สำคัญโดยที่ไม่มีวัตถุประสงค์ที่ อันควรตรงนี้ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ ประการที่4ครับเรื่องของการปลอมตัว นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาก่อเหตุได้อย่างราบรื่นเพราะฉะนั้น การที่สังเกตว่านี่คือเจ้าที่จริงหรือไม่ จะเป็นประเด็นสำคัญนะครับจะเป็นประเด็นที่ควรนำมาคิดต่อไปการแสดงตนการมาเป็นทีมการที่ ทำให้ดูรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆนี่ก็คือประเด็นสำคัญเช่นกันอีกจุดหนึ่งที่เป็นประเด็นน่าสนใจแล้วก็รับมือได้ยากจะสังเกตว่า เจ้าตัวนี้ครับทำงานคนเดียว เขาไม่มีทีมครับเพราะฉะนั้นการรักษาความลับเนี่ยโหดมากๆโอกาสที่มีการติดต่อนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองจะได้กลิ่น เป็นไปไม่ได้เลยนี่ก็คือความท้าทายในการรับมือผู้ก่อเหตุแบบ Lone Actor เช่นกันประเด็นต่อไปครับเป็นเรื่องของเจ้า Anders Behring Brevik เขาไม่ได้มีโปรไฟล์เป็นเจ้าที่ทหารหรือตำรวจมาก่อนไม่เคยฝึกในระบบมา เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองล้วนๆครับนี่อาจจะเรียกว่าพรนรกก็ได้เขาประกอบระเบิดเป็น ทำระเบิดได้ โดยที่ไม่ผ่านการฝึกมาเขาใช้อาวุธปืนสังหารคนได้มากต่อมากโดยที่ไม่ได้ผ่านการฝึกมาเพราะฉะนั้นครับ แบดกายเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการเสมอหากเขามีความมุ่งมั่นพอ คำถามเรามุ่งมั่นได้ครึ่งของเขาหรือยังและอีกหนึ่งประเด็นคือระบบตอบสนองเหตุฉุกเฉิน จะสังเกตว่ามันเฟลใช่ไหมครับฮอก็ขึ้นไม่ได้เรือก็สตาร์ทไม่ติด การรับมือของประชาชนอาจจะยังห่างไกลต่อความพร้อม ในการตอบสนองเหตุลักษณะนี้เพราะฉะนั้นครับ ผมขอ alert ทุกท่านเลยว่า ความพร้อมในความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะฉะนั้นครับ Personal Security Public Security เป็นสิ่งที่เราควรจะใส่ใจได้แล้ว แน่นอนผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ยาก เป็นสิ่งที่หาข้อมูลได้ยาก เพราะฉะนั้นครับผมเนี่ยแหละจะเป็นหนึ่งคนที่จะช่วยในการเล่าขานแบ่งปันเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวกับ personal security public security ให้กับทุกคนได้ฟัง ใครที่มองว่าสิ่งที่ผมทำมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ like share comment นั่นคือกำลังใจที่ทำให้ผมทำสิ่งนี้ต่อไป และใครมองว่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เป็นเรื่องจำเป็นจริงๆ ต้องการที่จะเรียนรู้ที่มากขึ้น ผมมี Ape Academy นะครับ ผมมีสถาบันการฝึกอบรมของผมเอง มีคอร์สทั้งออนไลน์ onsite หลายๆ หลักสูตรเลยอยู่ในโปรแกรมของผม ก็สามารถไปเช็คดูได้ใน Facebook APE Knight นะครับสำหรับ episode นี้ขอลาท่านผู้ชมก่อน ความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง และเมื่อไหร่ก็ตามที่คนร้ายเขาตั้งใจจะลงมือคำถามคือ เราพร้อมได้สักครึ่งหนึ่งของ bad guy เหล่านี้หรือยัง โอเคครับ Alert Protect Empower ทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกันครับ Make the world a safer place. Bye bye.
เสื้อคอลเลกชันพิเศษ Valor PX Collab F Night ที่มาในธีมลิงอวกาศ หรือ Space F สุดพรีเมียม โดยคอนเซปต์ของลายเสื้อจะพูดถึงมิติอวกาศหรือ Space Domain มิติการรบซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่สามารถเสริมศักยภาพมิติด้านการรบอื่นได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งนี้ครับคำว่าอวกาศอาจเป็นการอุปมาสะท้อนถึงความสุด ความล้ำ ความก้าวหน้า ความขั้นสูง หรือว่าจะส่อไปทางความหลุดโลก สุดรั่ว มั่วบ้าก็ได้เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือคอนเซปต์นี้เนี่ยต้องการสื่อสารถึง Empower ที่ย้ำว่าแม้แต่ลิงเองเนี่ยถ้าพัฒนาได้ถูกช่องก็อาจจะได้ท่องอวกาศ เปรียบเสมือนว่าทุกคนก็สามารถไปสู่ระดับ Advance ได้หมด โดยมีให้เลือกจับจองด้วยกันถึง 3 เวอร์ชันเอาใจ F Team แบบสุดลิ่มทิ่มประตู หากใครสนใจเสื้อคอลเลกชัน Space F ร้าน Valor Tactical มีจำหน่ายเรียบร้อยทุกช่องทางในราคา 550 บาทครับ พิเศษครับ ซื้อวันนี้รับฟรีสติกเกอร์สุดตึงจาก F Night ด้วยครับ ถูกใจก็จัดประหยัดทำไม รีบจับจองก่อนใครก่อนสินค้าจะหมดนะครับ